สวัสดีครับ พบกับสงค์ ช่ำนาญเช่นเคยครับผม มื้อนี้จะพาพี่น้องมาเข้าป่าหาเห็ดพี่น้อง ได้ข่าวว่าเห็ดเผาะออกครับ ตรงที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ นี่คือป่าโนนหนองเสียกพี่น้อง โนนหนองเสียกในตำบลหนองอึ่งนี่ครับ ป่าชุมชน เอามาลุ้นกันพี่น้อง บ่ไลค์ก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้จะพาพี่น้องมาเดินป่าครับ <laughs> ฮกแฮงครับผมนี่ป่านี่ เป็นป่าสาธารณะครับ จริงๆ มานำกันหลายคนอยู่ครับ บังเอิญเพิ่นเข้าไปก่อน ผมมานำก้นหมู่นะ โอ้ย มีแต่ฮอยเพิ่นเคลียร์พี่น้องเอ้ยนี่ เบิ่งติล่ะ เห็ดเผาะแหม เพิ่นมาเห็ดเผาะแล้วก็มีแต่ฮอยเพิ่น เพิ่นเอาก่อนไปแล้วเนาะ โอ้ ขี้ร้ายแท้ว่าเฮาแหม โอ้ นี่ได้ลูกหนึ่งนี่ นี่ สองลูกแล้วนี่
ซอยบ่ฮู้ขี้เกียจดอกพี่อ้าย
โอ้ มันอยู่ใต้ดินตัวนี้
มันบ่ทันถึงหน้าฝน
ได้สองลูกนี่ มันกำลังออกน้อยๆ มันมื่นตาบ่ เขาเอิ้นมื่นตาบ่
<laughs>
ใส่
นี่
ใส่มื่นตา
นี่มื่นตาอยู่
เอาเคลียร์ขึ้นมาดู เคลียร์ เคลียร์ เอาเลย เอานั่นบ่ นั่นบ่ โอ้
นั่น
มื่นตา เอาเคลียร์ เคลียร์ออก นั่นแหละ มันก็ติด คันเจ้าค่อยๆ หาเจ้าได้เด้นี่ ค่อยๆ หาเรื่อยๆ เออ เขาก็เคลียร์แบบนั้นเอง
เห็นอยู่สามดอก
โอ้ งามเนาะ มันบ่ทันได้เต็มที่ มันก็บ่โผล่แล้ว
คนฮู้ก่อน
คนมาเคลียร์ก่อน
คนลาวนี่ได้อีหลีเลยของเก่านี่
โอ้
คนลาวเลยเนี่ย
บ่ เออ มื้ออื่นพอดีมันสิโผล่เนาะ มื้อมันสิโผล่ขึ้นมา
มื้อใดฝนแห้งๆ แล้วมันละ
มันละติ เออ ได้มาหน่อยหนึ่งครับนี่ นั่น เห็ดเผาะ <laughs> หน่วยหนึ่ง บัดเฮาสิเอาแกงคือพอได้เนาะ เออ ใส่เบิ่งดู ใส่ดูดิ
ตัวนี้ข่อยบ่ได้ ข่อยเห็น
โอ้ ใส่ ใส่เบิ่งดู เอาเบิ่งดูว่ามันได้หลายปานใด โอ้ย มาคักมาแน่เลยเนาะ เออ ได้ทั้งอีหลอก ได้ทั้งเห็ดเผาะ เออ ลูกงามอยู่เนาะ นี่ โอ้ย ส่ำนี่ก็พอกินแล้วครับนี่ พอแล้วส่ำนี่ ไป ไป กลับ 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 พอแล้ว <laughs> โอ้ แต่เช้าเลยบ่ ค่อยๆ เคลียร์เอาได้อยู่ นี่ผมเคลียร์ ผมยังได้อยู่ 10 กว่าลูกอยู่นี่ ผมนั่งเคลียร์อยู่หั่น ย่างพุ่น ฮะ บ่ป่นแล้ว เอามันกินคักๆ นี่แหละ แกงกินคักๆ นี่ดิ แกงกินเลยแหละ แต่คำได้พอลูกบ่ล่ะ
ที่ได้หยัง
พ่อบอก โอ้ย เจ้าบ่เคลียร์ ลองเจ้าเคลียร์เบิ่งแล้วบ่ว่าเจ้าได้ เอ้า
บ่ได้เคลียร์บ่
ว่านี่เพิ่นลงทุนลงแรงนี่ โอ้
เพิ่นเป็นพระเอก
สารพัดเลย
ย่างหาเอา
มีทั้งเห็ดเผาะ มีทั้งอีหลอกเนาะ เผลอๆ มีไข่มดแดงพร้อมต่างหาก
ยังไข่มดแดงบ่ทันเนี่ย
โอ้ อีหลอกก็งามดีเนาะ
เออ งาม
โอ้ย ส่ำนี้ก็พอกินแล้ว
นั่นละ สิผสมใส่กันกับอีหลอกอะลูก
แกงใส่กันเลยบ่
แม่น
ต้องหาไข่มดแดงนำแหม
แม่น
เนาะ
ไข่มดแดง ข้ามขึ้นกระโดดไข่มดแดงเลยค่ะ
ขึ้นเอามีดหั่นลงมาเลย ไข่มดแดงอะ
เออ
เดี๋ยวเมื่อเขาเอามดแดง
มันอยู่สูงๆ อะ มีอยู่ไข่มันน่ะ
ตรงเหนือเขาน่ะ
มี อยู่สูงอะ มีแน่นอนเลย
เวลาเมื่อเขาเอาไข่มดแดง
ใส่หม้อมาใส่ชูรสมาแซ่บเลยค่ะมึง
ต้องใส่ชูรสด้วยเนาะ
เออ
ใส่ชูรส
โอ้ ใส่ชูรสด้วย
ใส่ชูรสด้วย
ใส่มันทุกอย่างโลด
ขาดชูรสบ่แซ่บนะ
เออ
แซ่บช้อนลงไป เราเห็ดเผาะ
เอาเว้าหลาย
เผาะนี่บ่
อีหลีแหละ เออ
หายากอุบาทว์อุเบีย
เดี๋ยวสิมาเอาให้เบิ่งมื้อแลง
มันไต่เอาบ่
ไต่ยามกลางคืนมันก็โผล่คือกันกับเห็ดไอ้อันนี้แต่เฮานี่แหละ
โอ้
หาเว้าหลายเถาะข้าม
แน่แล้ว
เพราะว่ามันไม่เคยไต่อยู่เนาะ
โผล่ก็บ่จัก
โผล่ดิ
โอ้ย โอ้ย กลัวท้อง บ่ เอ้ย นี่มึงเอาไปที่นั่น บ่ อิหยังเทลงให้พร้อมบ่ลุง
อิหยัง
เทลงพร้อมเลยบ่
อิหยังอ่ะ
นี่แหละบอกอันนี้เห็ดเผาะวะ
บ่ เหี่ยมันเหี่ยบ่ โอ้ เจอแล้วครับ เจอแล้ว เจอแล้วครับ หนึ่งลูก หนึ่งลูก เจอแล้วหนึ่งลูก นี่ครับผม อีหลอก ไอ้ นี่ครับ เห็ดเผาะ <laughs> นี่ครับ กลิ้งออกมา ไข่ออกมาแล้วครับนี่ ใส่ถุงยางไว้ก่อน นี่ครับ เวลาเขาหา เขาหาที่พี่น้องนี่ เขาจะเคลียร์ขึ้นหา มันก็จะกลิ้งเคราะห์ออกมาครับนี่ เห็นบ่ ตัวนี้มันน้อยครับนี่ มันบ่ทันได้ใหญ่ครับ ที่จริงมันจะออกหลายเลยพี่น้อง เห็นบ่ ดอกขาวๆนี่แม่นเบิดครับนี่ เออ เห็ดเผาะครับนี่ นี่ จังซี่ครับ ต้องฝังไว้ก่อน มันบ่ทันได้ใหญ่ไหมครับ เขาก็สิเอาเฉพาะลูกใหญ่ๆมัน เมื่อคืนนี่ฝนตกแฮงพี่น้อง ฝนตกเบิดคืนเลยครับ ตกรินแน่ ตกค่อยแน่ ตกแฮงแน่นะ คืนนี้ครับนี่ นี่ครับ เวลาเขาเคลียร์หานี่บ่ ที่จริงมันมีนะครับเนี่ย นั่น ตัวนี้บ่ทันใหญ่ปานใดครับเนี่ย หลายเลยครับ น้อยๆที่หลายเลยครับนี่ มันกำลังสิขึ้นครับ นี่ เต็มเลย นี่พี่น้องนี่ เห็นไหมครับ เจอแล้วครับนี่ นี่ เห็ดเผาะครับนั่น ดูสิครับนี่ นี่ เจอแล้วครับนี่ นั่น โอ้ ยกเป็นก้อนเลยพี่น้อง นี่ครับ เห็ดเผาะ ตัวนี้ยังน้อยอยู่ ตัวน้อยถมไปก่อน ฝนตกสิเห็นตามันเลยครับ นี่ครับเนี่ย ลูกใหญ่เลยครับเนี่ย โอ้ คนนี้สิครับ นี่ เห็ดเผาะ นู่นเลยครับ คันลูกใหญ่แฮงมันที่นู่นขึ้นเลยครับ เจอแล้วครับนี่ นี่ครับนี่ ขึ้นมาอย่างนี้ครับ นี่ครับ มันฟูเลยครับผม ฟูเลย ซุมที่มันใหญ่ ที่มันเกิดก่อนมันก็สิโผล่ขึ้นมาครับพี่น้อง นี่อีหลอกพี่น้องนี่ อีหลอกก็ออกหลายครับผม นี่ ตัวนี้กำลังโผล่ครับ อีหลอก นี่ครับพี่น้อง <laughs> เห็ดเผาะครับ มาสายๆ ได้ส่ำนี้แหละครับผมนี่ ซุมเพิ่นมาแต่เช้านะ เพิ่นได้เป็นกะต่าพี่น้อง ผมมันมาสายๆครับ ได้น้อยเดียวครับ ประมาณถ้วยหนึ่งนี่แหละ เอา ส่ำนี้เอาพี่น้องเนาะ พอได้กินครับผม เอา คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม สวัสดีครับ